โอ้โห ตู้นี้มีชั้น2ด้วยเหรอคะลูก แล้วขึ้นไปทำไมนะ โอ้โห อยู่ข้างๆนี้ก็มีหลายอันเลยอะค่ะ โอ้โห เขามีหลายตู้ด้วยอะค่ะ เด็กๆ มีกี่ตู้อะลองนับสิ
8ค่ะ
มีทั้งหมด8ตู้
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เบิ้ลน้องเบลเปลี่ยนที่เรียนออนไลน์นะคะ
โอ้ ใช่แม่ฝึกให้
ในกล่องนอนค่ะนี่ กล่องนอนสีฟ้าแบบนี้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วเรากำลังเล่นเกมคนเดียวอยู่นะคะ
โอ้โห วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตในกล่องนอนหรือตู้นอนสีฟ้าๆนี่ค่ะเด็กๆ ตอนนี้เบลล่าก็เล่นเกมไปนะคะ ส่วนพี่ไบเบิ้ลเนี่ยก็เรียนออนไลน์ในกล่องนอนสีฟ้าๆกล่องนี้เลยค่ะ เอาตั้งใจเรียนค่ะไบเบิ้ลไปพี่เบิ้ลน่ะเรียนออนไลน์เสร็จแล้วเหรอลูก โอ้โห แสดงว่าต้องพักผ่อนแล้วนะคะ ได้เวลานอนแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในกล่องสีฟ้านะคะเด็กๆ เราจะเสียงดังไม่ได้ค่ะ เพราะเขาห้ามใช้เสียง ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมามีจะให้พี่เบิ้ลพี่เบลอะหลับพักสายตาก่อน เดี๋ยวตื่นขึ้นมา มามีจะเตรียมอาหารให้กินนะคะเด็กๆมามีปิดไฟแล้วนะคะ
ครับ ไฟปิดไฟ
ปิดทำไมลูก จะกลับบ้านแล้ว ไป ตื่นได้แล้วลูก ตื่นได้แล้ว เรานอนกันมานานแล้วค่ะ หิวหรือยัง มามีจะต้องหาอะไรให้ลูกๆกินแล้วนะ เราไปหาอะไรกินไหมคะเด็กๆ อุ้ยแล้วในกล่องสีฟ้านี่ไบเบิ้ลเบลล่านอนสบายเลยอะ เอ๊ะแต่มามีจะไปหาอาหารที่ไหนให้หนูกินละเนี่ย ไหนดูซิว่าข้างนอกมีอะไรบ้าง โอ้ย ข้างนอกมีต้นไม้ เฮ้ย พี่เบิ้ล พี่เบล มามีเห็นมีร้านขายอาหารด้วย เราออกไปซื้ออาหารกันไหมคะ แต่พี่เบิ้ลน่ะไม่ยอมตื่นเลย พี่เบิ้ลลูก พี่เบิ้ลครับ ตื่นได้แล้วลูก มามีแอบเห็นร้านขายขนมขายอาหารอยู่ข้างนอกอะลูก เรารอดแล้ว เรามีเสบียงกินแล้วค่ะ มามีตกใจนะ นึกว่าเราจะต้องอดตายในตู้สี่เหลี่ยมสีฟ้านี่ซะแล้ว โอเค
ขนาดยังไม่มีประตูด้วยค่ะ
เด็กๆ เด็กๆจะให้หมามีออกไปเอาอาหารมาให้หรือเด็กๆจะไปเลือกอาหารด้วยตัวเองคะ
ไปเรื่องอาหารด้วยตัวเองครับ
โอเคค่ะ
เอา ให้มีเอาอาหารมาให้
ไป เอ้า พี่เบลล่าจะเอาอาหารให้ โอเค เดี๋ยวหมามี
พ่อโคล่าหลับโต
โอเค เดี๋ยวหมามีจะไปกับพี่ไบเบิ้ลนะครับ พี่ไบเบิ้ลครับ แต่ว่าเราอ่ะจะต้อง ไม่เสียงดังนะ เพราะว่าข้างนอกอ่ะเขางดใช้เสียงดูสิ ไม่มีใครใช้เสียงกันสักคนเลยค่ะเด็ก
มีใครเห็นเก้าอี้ใช้เสียงไหมคะ
ไปกันหมดเลยไปกันหมดเลย่นี้
ๆใช มีแต่เราเนี่ยค่ะเด็กๆที่อยู่กันตั้ง 24 ชั่วโมง โอเคไหม พี่เบิ้ลพร้อมยัง โอเคมาเลยลูก ออกมาจากนอกกล่องเนี่ยเราต้องใส่แมส สรุปว่าเบลล่ารออยู่ข้างในใช่ไหมครับ มามามาเร็ว ไหนขนมเราอยู่ตรงไหน โอ้โห ที่นี่มีตู้ขนมด้วย พี่เบิ้ลเลือกเอาเลยจะเอาอะไร ขนมเยอะเลยอ่ะ พี่เบิ้ลอยากกินอะไรครับ อุ้ยมีมาม่ามีโจ๊กด้วยอ่ะ เรารอดตายแล้ว
อันนี้ 5 บาท4 อัน
เอา ไปเผื่อน้องด้วยนะ
อันนี้มันมี4ชิ้นเป็น8ชิ้นครับ
โอเค เราเอาอะไรไปให้เบลล่าคะ
แล้วก็แล้วเราชอบ
มามีอยากเอาอันนี้เอาป๊อกกี้ให้มามีได้ไหม สรุปว่าเบลล่าออกมาซื้อขนมเองเหรอคะเนี่ย ได้อะไรอ่ะ โชว์หน่อย โอ้โห โอเค โอเค เด็กๆ เรากลับไปกินในกล่องสีฟ้าของเรานะ โอเคไหม
น้ำตาลเยอะ
เออ เร็วเร็วเร็วรีบไปเลยค่ะ ห้ามเสียงดังนะ เร็วๆ เข้าไปในกล่องค่ะเด็กๆ โอ้โห เรามาพร้อมกับเสบียงเยอะแยะมากมายเลยอะปิดประตูด้วย เข้ามาในกล่องแล้วก็ปิดประตูด้วยค่ะ โอ้โห พี่เบิ้ลปิดประตูเรียบร้อยแล้ว ไหนไหนไหนขอดูซิว่า ใครเอาขนมอะไรมาบ้างคะ
อันนี้คล้ายๆอันนี้มันเป็นกรอบๆใส่น้ำตาลค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นกรอบๆใส่สาหร่าย
เขาเรียกว่ามันฝรั่งทอดกรอบนะคะ ส่วนพี่เบิ้ลล่ะครับ
อันนี้ครับ เป็นรสสตรอเบอรี่มี4อัน แล้วก็ไม้แผ่นช็อกโกแลต
อันนี้ของมามีเอง
แล้วก็รสบลูเบอร์รี่อีก4อันเป็น8อันเลยครับ
โอ้แสดงว่าพี่เบิ้ลน่ะชอบคุกกี้ ส่วนน้องอ่ะชอบมันฝรั่งทอดกรอบ เหลืออีกอันนึงของมามีมาให้มามีค่ะ
ใช่ น้องขอลองชิมได้ไหม
ถ้าที่ทอ
ได้ค่ะ
น้องเคยชิมแล้วอร่อยมากน้องขอลอง
ได้เลย แต่เอ๊ะเด็กๆ เวลาเราจะกินอะไรอ่ะ เราจะต้องล้างมือก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ เรียบร้อยหรือยังจ๊ะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค ลงมือกินได้เล
เพราะว่าผมหนาว
ย
เพื่อนๆครับ ผมคอแห้งครับ
คอแห้งเหรอคะพี่เบิ้ล เอ พอดีเลยค่ะ เมื่อกี้อ่ะมามีอ่ะยังคิดอยู่เลยว่าจะเอาน้ำที่ไหนมาให้ไบเบิ้ลเบลล่ากิน นี่มามีไปเอาน้ำจากต้นไม้ข้างนอกนู่นน่ะ มาให้หนูกินใช่
จริง ค่ะ
มามีใส่ขวดมาให้เต็มขวดเลยค่ะลูก เหลือเชื่อหรือเปล่า
เชื่อมากครับ
เอาไปกินได้เลย
ยังไง
น้องเบลล่ากินคุกกี้อย่างอร่อยอร่อยเลย ชอบเหรอคะ
อีกอย่างครับคุกกี้2รส4 2รส8อันรสเดียว4อัน
เอ๊ะเด็กๆ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆใช้ชีวิตอยู่ในตู้สีฟ้าแบบเนี้ย โอเคไหมลูก โอเคเลย สนุกไหมคะ
สนุกครับ
มาก
สนุกมากเลยใช่ไหม งั้นถ้าเราจะย้ายจากบ้านเรามาอยู่ตู้สีฟ้านี่เลยได้ไหม
เหรอ
<laughs> ไม่ได้นะคะ เพราะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ปล่อยให้พี่เบิ้ลกับน้องเบลกินขนมไปก่อนค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ไบเบิ้ลเบลล่าก็ทำมาให้เพื่อนๆชมเพื่อความบันเทิงอีกแล้วนะคะ จริงๆอ่ะเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในตู้สีฟ้าๆนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้คือเรามาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ เป็น co-working ซึ่งหม่ามีเนี่ยมาทำงานด้วย ก็เลยพาพี่เบิ้ลน้องเบลอะมาเรียนออนไลน์ที่นี่ด้วย
ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเค คลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ ไบเบิ้ลเบลล่าต้องกลับบ้านจริงๆแล้ว
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ
บาย